ตัดเล็บวันไหนนะฮะที่โบราณเขาบอกว่าดวงจะดีมีโชคลาภนะครับแล้วถ้าตัดแล้วหนึ่งครั้งจะโชคดีไปอีกเกือบทั้งเดือนเลยนะครับ เอาละครับทุกท่านอยากจะทราบแล้วหรือเปล่าครับว่าตัดเล็บวันไหนนะฮะจึงจะดีตามตำราโบราณถ้าอยากรู้แล้วนะฮะก่อนอื่นเลยนะครับรบกวนกด subscribe ฮะกดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับแล้วก็ปกติท่านตัดเล็บวันไหนบ้างนะคอมเมนต์มาบอก kritconfirm หน่อยกันแล้วกันนะครับผมแนะนำกำไล kritconfirm ของผมเลยนะครับกำไลหนุนดวงชะตาของ kritconfirm นะครับซึ่งต้องบอกว่าภายนอกนั้นจะบรรจุราศีทั้ง12ราศีอยู่รอบเลยนะครับและด้านในครับก็จะมีคาถาทั้งหมด11บทซึ่งคาถา11บทนี้นะฮะจะมีคาถาหัวใจคาถาเงินล้านหัวใจธาตุทั้ง4หัวใจพญานาคคาถาเรียกจิตมนุษย์ผู้หญิงเรียกจิตมนุษย์ผู้ชายคาถาสำเร็จดังประสงค์คาถาสนองกลับรวมถึงคาถาต่างๆรวมทั้งสิ้น11บทเป็นกำลังราชาโชคนะครับเพื่อที่จะทำให้ทุกท่านนั้นประสบแต่ความสุขความเจริญสามารถที่จะพิมพ์มาได้เลยนะฮะในคอมเมนต์ว่าสนใจหรือทักเข้ามาในข้อความทางเพจเรียบร้อยเลยนะฮะว่าสนใจจะบูชากำไลเรียกได้ว่าทั้งคอมเมนต์ว่าสนใจหรือทักข้อความมาผมจะตอบกลับไปหาท่านมีราคาพิเศษอย่างแน่นอนครับปกติทุกท่านก็ชอบตัดเล็บใช่ไหมตัดกันตอกแตกตอกแตกตอกแตกแต่ท่านทราบไหมครับว่าในตำราโบราณเขาบอกเลยนะฮะว่าตัดเล็บวันไหนที่จะทำให้ดวงดีมีโชคลาภแล้วหลังจากตัดแล้วจะโชคดีทั้งเดือนเลยวันแรกเลยก็คือวันจันทร์ครับเขาบอกว่าถ้าคุณตัดเล็บวันจันทร์จะทำให้การเจรจาติดต่อของคุณเนี่ยราบรื่นการเดินทางของคุณเนี่ยจะราบรื่นใครทำงานเกี่ยวกับการบริการเกี่ยวข้องกับน้ำเกี่ยวข้องกับการเป็นนายหน้าประชาสัมพันธ์อันนี้จะดีมากๆเลยนะครับแล้วก็ดวงชะตาก็จะราบรื่นมีโชคลาภทั้งเดือนเลยนะฮะนั่นหมายความว่าคุณจะตัดอุปสรรคของคุณเนี่ยออกไปจากตัวคุณเลยทีเดียวนะฮะตำราโบราณเขาว่าอย่างนั้นนะฮะต่อมาเลยนะฮะถ้าท่านตัดเล็บวันพุธเขาบอกว่าปัญหาต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเอกสารสัญญาการเจรจาที่ติดขัดจะสำเร็จรวมถึงฮะท่านใดก็ตามที่มีปัญหาด้านคำพูดคำจากับใครตกลงเอกสารสัญญาหุ้นส่วนมีปัญหาให้ตัดเล็บวันพุธและจะประสบความสำเร็จต่อมาเลยนะฮะก็คือวันศุกร์ใครมีปัญหาเรื่องอกหักรักคุดแฟนมีกิ๊กอะไรต่างๆนานาเนี่ยนะฮะเคล็ดก็คือให้ตัดเล็บวันศุกร์แล้วจะทำให้เรื่องความรักนั้นบรรเทาเบาบางลงได้นะครับต่อมาเลยฮะวันอาทิตย์นะฮะใครก็ตามที่มีอาการป่วยหรือว่ารู้สึกสุขภาพไม่ค่อยดีรู้สึกว่าตัวเองนั้นมีตบะเดชะน้อยคนไม่ค่อยยำเกรงไม่เกรงใจให้ตัดเล็บในวันอาทิตย์นี่ก็คือเคล็ดลับว่าตัดเล็บวันไหนดวงจะดีมีโชคลาภตัดแล้วจะโชคดีไปตลอดเดือนเลยนะครับนั่นก็คือให้ตัดวันจันทร์พุธศุกร์แล้วก็อาทิตย์นะครับแต่ถ้าท่านอยากจะดวงดีและเฮงปังยิ่งกว่านี้นะผมแนะนำกำไล Kritconfirm ของผมเลยนะครับ ผมออกแบบมาอย่างดีเพื่อให้ปัญหาเหล่านี้ของท่านหมดสิ้นไป เพียงใส่กำไลของผมในข้อมือเท่านั้นคาถามหามงคล 11 บทที่ผมตั้งใจทำอย่างดี เพื่อให้ท่านได้เฮงและปังในเร็ววันให้ความโชคดีมาสู่ข้อมือและมือของคุณครับ